สวัสดีแฟนเพจ Facebook ปากน้ำเกรียงไกรนะคะ วันนี้น้องติ๊กมีรถเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ รถที่ร้านเรานะคะ มีเข้าใหม่กันทุกๆวันเลยนะคะ คุณลูกค้า ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเปิดสาขาที่สี่นะคะ รับรองโปรโมชั่นของเรานะคะ เด็ดเด็ดโดนๆแน่นอน วันนี้น้องติ๊กจะมาแนะนำรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ โตโยต้า ยาริสนะคะ สินค้าขายดีของเราอีกหนึ่งรุ่นนะคะรถยอดฮิตเลยนะคะ เป็นรถโตโยต้ายาริสทรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าจะบอกว่าคันนี้นะคะลูกค้าซื้อไปนี่คุ้มมากๆเลยนะ เพราะว่าแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะติดสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตรอบคันให้เลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะนี่จ้าสวยๆเลยนะลูกค้านี่สเกิร์ตนะคะ สีขาวแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูภายในกันดีกว่านะคะว่า สวยขนาดไหนนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเหมือนกันนะคะ ระบบความปลอดภัยค่ะ Airbag เอ บี เอส ครบเลยนะคะ นี่จ้า ไม่นะคะ วิ่งแค่ แปดหมื่น เท่านั้นนะคะ วิทยุค่ะเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ วิทยุดังนะคะ แอร์เย็นนะคะ รถสวยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ใหม่มากๆปี สองพันสิบห้า นะคะ นี่ให้ดูนี่นี่นี่เอ่ออะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรที่บังแดดนะคะ ที่บังแดดนะคะ ใหม่มากๆเลยยังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะคะ นี่จะใหม่แค่ไหนลองดูกันเลยนะคะ ลองเข้ามาชมกันก่อนได้นะคะ ใครอยากดูรถจริงนะคะ ลองเข้ามาชมที่ร้านกันก่อนได้เลยนะคะ ปากน้ำเกรียงไกรนะคะ ปากน้ำเกรียงไกรทั้งหมดตอนนี้เราจะมีประมาณสี่สาขาแล้วนะคะ คุณลูกค้ารถเรามีเยอะมากๆนะคะ คุณลูกค้า นี่จ้าสวยๆเลยนะ ติดปีกให้ด้วยนะคะ นี่มีปีกด้วยนะจ๊ะ มีปีกให้ด้วยสวยๆเลยนะคะนี่ค่ะสเกิร์ตค่ะดำแดงสเกิร์ตรอบคันติดติดสเกิร์ตนี่ก็หลายตังค์แล้วนะคะคุณลูกค้าห้าหกพันได้นะคะสเกิร์ตเนี่ยเกือบหมื่นอยู่เหมือนกันนะคะมีติดให้เรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ สวยมากค่ะคันนี้ คันนี้นะคะเป็นโตโยต้ายาริสนะคะปี สองพันสิบห้า นะคะ ใครได้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะ รถสวยมากแล้วก็ใหม่มากเลยนะคะ ไม่น้อยมากวิ่งแค่แปดหมื่นเท่านั้นเองได้คันนี้ไปรับรองคุ้มสุดๆไปเลยนะคะคันนี้นะคะเป็นโตโยต้ายาริสนะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ เป็นรุ่น G นะคะ ลูกค้าท่านใดนะที่สนใจยาริสคันนี้โทรหาน้องติ๊กได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ โปรโมชั่นที่ร้านเรานะคะ รับรองจุใจแน่นอนค่ะ ใครอยากรู้ว่าเรามีโปรโมชั่นเด็ดโดนอะไรโทรหาน้องติ๊กได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะคะฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะฟรีประกันฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะคะคุณลูกค้าออกรถที่ร้านเราไปรับรองค่ะรถสวยๆทั้งนั้นแน่นอนค่ะวันนี้นะคะน้องติ๊กก็ไปแล้วนะคะขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องติ๊กด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย